ตอนนี้เราเจอเหยื่อแล้วครับซึ่งเอาจริงๆอันเนี้ยมันเป็นครั้งแรกของผมนะที่แบบว่า ต้องแต่งตัวให้ชาวบ้านอะขอเวลาไปเดินเลือกซื้อของให้พี่เขาก่อน โอเค พี่ลองนี่นะอย่าหายไปไหนนะ ปรากฏว่าพี่เขาไม่อยู่ แต่เราสัญญาแล้วนะเว้ยว่าเขาจะอยู่รออะ สวัสดีครับทุกท่าน อยู่ Xenxold Channel นะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 8 นะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยของถูก ผมก็เลยจะมาเดิน survey นะ แต่ว่า ผมอาจจะไม่ได้มาซื้อของให้ตัวเองนะ ผมจะมาหาคนที่ ผมจะต้อง match เสื้อผ้าให้เขานะฮะ จะมาดูกันว่า เราจะได้เหยื่อคนไหนปะเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกันก่อน หลักๆก็คือ คนที่เป็นเหยื่อเรานะครับ ก็จะแบบ ได้เสื้อผ้าไปเลย เสื้อผ้าที่ผมเลือกให้นะ ซึ่งการหาเหยื่อเนี่ยมันยากมากครับ เราต้องหาเหยื่อที่แบบ เขามาคนเดียวอะ แล้วเขาก็ต้องแบบ ยินยอมปลองดองใจที่จะแบบ ทำกิจกรรมนี้ร่วมกับผมด้วยนะเราอาจจะต้องแบบมาเดิน survey ดูก่อน เพราะว่า เราเพิ่งมาครั้งแรกเราไม่รู้ว่าเขามีอะไรบ้างอะเราก็ต้องมาเดินดูก่อน เพื่อเป็นประโยชน์กับ เหยื่อของเรานะครับ ต้องดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง เพื่อที่แบบว่าเวลาเราเจอเหยื่อเราจะได้แบบ คิดว่า เอ้ยเขาน่าจะใส่อันนี้เหมาะจะได้เดินแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งแบบเสียเวลาอะไร แต่ราคาถูกจริง29 บาทเอง20 บาท เราก็มาเดินเจอเสื้อวินเทจ ผมก็เลยแวะก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เจอเหยื่อเลยนะครับ ร้านนี้ดีนะ เป็นแบบเสื้อ 80 90 ถ้าใครชอบแบบเสื้อวินเทจที่แบบว่า ไม่ได้อิงว่าอยู่ในกระแสราคาแรงๆอะไรเงี้ย ก็มาดูร้านนี้ได้ เพราะว่ามันก็เป็นงานวินเทจเหมือนกันแต่แค่แบบ เป็นวินเทจที่แบบว่า มันไม่ได้อยู่ในกระแสราคาก็คือแบบถูกเยอะเลยอะ แบบหลักร้อยเองอะ เห็นปะ USA ตะเข็บเดี่ยว300กว่าบาท นะครับ เดินข้างในไม่เจอเหยื่อนะครับ ตอนนี้เราเจอเหยื่อ ซึ่งต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่เคย อันนี้เป็นคอนเทนต์แรกเลยนะที่ผมแบบ มาจับเพื่อนๆแต่งตัวนะครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยถ้าเกิดชอบแบบนี้นะเราจะได้ไปหา ทำแบบนี้เพิ่มอีกนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่เขาก่อนดีกว่า ชื่ออะไรครับพี่
พี่หยอด
ยอดก่อนเราจะซื้อเสื้อผ้าเราต้องถามสัดส่วนเขาก่อนเพราะว่าเพื่อที่จะเราจะได้ไม่ต้องลำบากเขาให้เขาไปเดินกับเราเดี๋ยวเราไปซื้อมาให้เขาเปลี่ยนลองเลย แบบใส่เสื้อไซส์อะไร
มันใส่ M พี่
M อ่ะ M อันนี้ตัวนี้คือ M อ่ะ
ตัวนี้ประมาณ L พี่มันยาวกว่านิดนึงนะ
ตัวนี้เอ้ยใส่ฮาร์เลย์เดวิสันด้วยไม่ธรรมดา ปกติอันนี้พี่เป็นคนขายของที่นี่เหรอ เหรอ ขายอะไรอ่ะ
ขาที่อยู่เว้นที่เดินเดินถ่าย
ขายอะไรขายอะไร
เสื้อผ้ามือสองพี่
เสื้อผ้ามือสองเหรอ อ้าวชิบหายแล้วมาเจอเสื้อผ้ามือสองแล้วเราไปซื้อร้านอื่นมันจะเป็นไรปะวะเนี่ย กางเกงไซส์อะไรพี่
ประมาณ31 32ได้
32เหรอ
31 32ได้
31 32
เดี๋ยวครับ
เข็มขัดมีมา เรามาดู total look ก่อน ก่อนที่ผมจะไปซื้อมาให้พี่เขานะครับ นี่นะฮะพี่เขาใส่เสื้อดำกางเกงดำเลยนะครับ กระเป๋าดำด้วยนะครับ ก็รองเท้าโอเคละจะไปซื้อเสื้อกับกางเกง ลองดูว่า แต่พี่ไม่มีสิทธิ์ไม่ชอบนะ ผมซื้ออะไรมาพี่ก็ต้องใส่นะ แต่ผมสัญญาผมจะไม่แกล้งพี่โอเคป่ะ จะไม่มีการแบบว่ากระโปรงไม่เอา เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงผมขอเวลาไปเดินเลือกซื้อของให้พี่เขาก่อน โอเค พี่ลองนี่นะ อย่าหายไปไหนนะ คือดูจากเมื่อกี้พี่เขาใส่แบบเสื้อยืดวินเทจฮาร์เลย์ใช่ไหมที่พี่เขาใส่ ผมว่าจะให้เขาใส่เป็นแบบ เสื้อเชิ้ตดีกว่า เดี๋ยวเราเดินหาเสื้อเชิ้ตกันก่อน ประเด็นคือแม่งจะปิดแล้วอ่ะเพื่อนๆ ต้องรีบแล้วล่ะ ถ้าแบบผม match ออกมาไม่ดีก็ คอมเมนต์ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ ทุกคน จริงๆตัวนี้ดีนะน่ารักดี อันนี้เท่าไหร่ครับ
200ครับ ร้านนั้น200ตัวครับ
อกเท่าไหร่
โอ้ มาสั่งวัดให้ สายวัดไม่เจอ 42ค่ะพี่
42เหรอ แล้วยาวอ่ะ ยาวเท่าไหร่
ยาว23
ยาว23พี่เขาเตี้ยกว่ากูเนาะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือแบบเขาจะปิดแล้ว ต้องเอาแล้วแหละ
ด้วยนะโมจ้ะ
เอาตัวเนี้ยตัวหนึ่ง ผมว่าต้องให้พี่เขาใส่แว่นด้วย อันละ40 บาท เอาอันนี้อันหนึ่งครับพี่ แล้วถ้าเป็นทรงใหญ่กว่านี้จะมีเอวอะไรบ้างครับ
มี34
ตัวนี้ใหญ่ไหม
อันนี้มันก็ประมาณ8แหละ
เฮ้ยตัวนี้ได้อยู่นะ
ลองใส่ได้นะ พวกนี้ก็จะทรงแบบ8ครึ่งอ่ะ
เอวเท่าไหร่นะครับพี่
เอว
อ๋อ34ใช่ไหม เอาตัวนี้ครับ ผมคิดว่า ต้องมีหมวกด้วย ใส่ Tuckle น่าจะเหมาะกว่า คือกลัวซื้อไปแล้วแบบ ตรงเมื่อกี้มันมีอีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านหมวกแบบว่า แล้วเราจะเจอสวยกว่า แต่อันนี้แค่30 บาทเองอะ สีก็แบบ ได้อยู่นะ แต่ว่าทรงมันเสียว่ะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ ผมคิดว่าครบชุดแล้ว แต่ว่าผมยังไม่พอใจเพราะว่าผม อยากได้หมวกด้วย ซึ่งจริงๆเมื่อกี้ใบสีเหลืองเมื่อกี้มันก็ดีอะแต่ว่าปีกมันเสียทรงแล้วไง แล้วแบบเราซื้อให้เขาก็ผมว่าเขาน่าจะแบบ อาจจะไม่ happy อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เดี๋ยวลองหาดู ใบอื่นดีกว่า แล้วทีเนี้ยที่ผมคิดในหัวคือแบบ ผมจะให้พี่เขาใส่เสื้อเชิ้ตแบบ สั้นๆใช่ป่ะ แล้วเมื่อกี้เราก็ลืมขอดูเข็มขัดเขาเราไม่รู้ว่าเข็มขัดเขาเป็นแบบไหน ถ้าแบบ ไม่นั้นต้องซื้อเข็มขัดด้วย แต่ว่าตอนนี้หาหมวกก่อน มี Tuckle สีเหลืองไหมพี่
ยี่ห้ออะไรนะครับ
ที่เป็นทรง Tuckle อ่ะ สีเหลือง ตะข่ายตะข่าย
อ๋อตะข่ายสีเหลืองเหรอ ต้องดูอ่ะข้างในอ่ะ
สีเหลืองไม่มีนะ ผมก็เลยต้องแบบ ใจจริงอยากได้สีเหลือง แต่ว่าหาแล้วมัน ไม่ถูกใจอ่ะ ก็เลยมาได้แบบ มาลองแมทดูก่อน เรื่องเสื้อผ้าให้คนนี้ก็เครียดเหมือนกันนะเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาบอก กดไลค์กดแชร์กันด้วย โอเค ผมก็เอาใบนี้แล้วกัน เพราะว่าผมเกรงว่านานกว่านี้ไม่รู้พี่เขายังรออยู่หรือเปล่า นี่ซื้อเสร็จแล้วกลับไปพี่เขาไม่อยู่นี่ จบคอนเทนต์ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เอาใบเนี้ยครับ
อันนี้เอามา250
โอเค ตอนนี้เราได้วัตถุดิบครบแล้ว เอา ปรากฏว่าพี่เขาไม่อยู่ ชิบหายแล้วครับเพื่อนๆวิ่งเลยครับทีนี้ เมื่อกี้อุตส่าห์สัญญากันซะดิบดีนะฮะ งานงอกแล้วครับเพื่อน สงสัยเราจะซื้อนานเกินคือจากเมื่อกี้ที่คุยกันดูเขาก็ไม่ค่อยเชื่อใจเราหรอก แต่เราสัญญาแล้วนะเว้ยว่าเขาจะอยู่รอทีนี้เราต้องเดินหาเอาแล้วแหละ อ๋อเดี๋ยวถามเขาก่อน
แต่ มันมีโลก
โทษนะครับพี่คนที่นั่งดื่มตรงเนี้ยเมื่อกี้เขาขายอยู่ตรงร้านไหน เห็นไหม
ยอด
ใช่ใช่พี่ยอด
พี่ก็ไม่แน่ใจว่ะ ปกติมันก็จะอยู่ แถวตรงนู้นน่ะ ใกล้ๆฟู้ดเลยตรงเนี้ย ลองเดินไปดูอ่ะ
อ๋อ
เดินที่เนี่ย
เพิ่งเดินไปเมื่อกี้เหรออ๋อเดินไปตรงนี้เหรอ
อยู่เนี่ยมาลองดู โอ้เมื่อกี้เนี่ยเดินมาตรงนี้
พี่ยอดเล่นกูแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ยอดหายนะครับ ไม่อยู่ครับผมน่าจะเดินเข้าไปข้างในครับ เอาแล้วทีนี้หาไม่เจอแล้ว มาครั้งแรกด้วยไม่รู้ร้านเขาอยู่ตรงไหนเลย feel เหมือนแบบว่า เหมือนโดนหญิงหักอกอะครับคือเหมือนเราตั้งใจจะ หอบดอกไม้มาให้วันวาเลนไทน์แล้วแบบว่า เขาไม่อยู่รอ อุตส่าห์บอกเดี๋ยวกลับมาให้ฝากร้านนะไม่ทันจริงๆฮะ ไม่รู้เป็นความโชคดีของเขาหรือความโชคร้ายของผม เมื่อกี้ไปถามเขามานะฮะเขาบอกว่าอยู่ตรงไม้สีขาว ไม่เจอหรือเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาเดินกลับไปรอเราที่เดิมป่ะวะ โทษนะครับ พี่ยอดขายของอยู่ร้านนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเขาไปไหน
พี่หยอดเหรอ
ใช่จะเอาของมาให้เขา ครับ ขอบคุณมากเลยครับผม ไม่ครับถ้าเขาอยู่ที่เดิมผมจะได้เดินไป ถ้าเขารออยู่ที่เดิมผมจะได้เดินไปเพราะเมื่อกี้ผมเดินไปที่นัดกันไว้เขาไม่อยู่ไง ใช่พี่ลองโทรถามว่าเขาอยู่ที่เดิมเปล่าอ๋อนี่ไงเขามาแล้วเขามาแล้วเราเจอตัวแล้วนะครับ โอ้ ไปที่เดิมไหมพี่ไปที่เดิมไหม นี่นะครับเราเจอคุณยอดแล้วนะฮะ
ผมรอพี่นานเนี่ยจริงผมรอพี่นานเนี่ยเดี๋ยวย่องน้ำก่อน
เดรส ผมว่าแล้วเขาต้องไปห้องน้ำนะผมดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่รักษาสัจจะมากๆน่าจะไม่ทิ้งเรานะฮะ แล้วคนจะเยอะช่วงแบบ วันไหน
ถ้าเป็นวันศุกร์ก็เยอะอยู่นะเพราะว่าลูกค้ามาขาย ของไปหาตอนแรกต้องของใหม่
อ๋อ เวลาของลงคือจะลงวันศุกร์เหรอ
อ้าวใช่
มันจะมาเป็นกระสอบกระสอบกระสอบเหรออ้าวแล้วใครแล้วแบ่งของกันยังไง
ก็จะแขวนออกไปเลยที่ลูกค้ามาแย่งกันเอา
อ๋อคือหมายถึงแต่ละร้านเขาก็จะของมาลง
ใช่แต่ร้านก็มาอยู่ตรงร้านเมื่อกี้เลย คือเป็นที่ยืนเมื่อกี้นั่นแหละ
ร้านเมื่อกี้
ใช่ตอนเช้าแบบว่าคนจะเยอะมากมาแย่งของกัน
หมายถึงคนหมายถึงพ่อค้าด้วยกันหรือว่าคนซื้อ
คนซื้อที่ลูกค้าเขามาซื้อ
อ๋อลูกค้า
เขาเรามาแย่งของ
อ๋อคือส่วนมากเขาจะมากันตั้งแต่เช้า
ใช่
เกือบไปแล้วเกือบไม่จบนะครับวันนี้ ในที่สุดนะฮะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเราก็ได้เจอนะครับคุณยอดรักสลักใจนะครับ แต่ละผมก็ยังไม่รู้เขาจะถูกใจหรือเปล่าผมซื้อมาครบชุดเลย เสื้อกางเกง หมวกแว่นตา
เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ได้
เป็นตรงนี้ก็ได้อ่ะโอเคมันจะมี
ต้องเปลี่ยนหยุด หมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะตามนี้เลยพี่
โอเคลองดูเนาะ
เอาละครับตอนนี้นะครับ พี่ยอดของเราก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าครับเพื่อนๆว่าสิ่งที่ผมเลือกให้ เขาจะรู้สึกยังไงแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงนะครับผมชอบไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์บอกกันเชิญครับพี่ ตัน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 โอ้โหเนี่ยนี่ แบบสไตล์แบบ ออกแบบฮาวายอเมริกา มันปกติต้องถามก่อนปกติเคยใส่สไตล์นี้ไหมพี่
ไม่ครับ
ไม่เคยฮะ
ไม่เคย
แล้ว เห็นตัวเองยังเห็นตัวเองยัง
เป็นเลยนะ
รู้สึกไงพี่รู้สึกไง
มันเท่ดีนะพี่
โอเคป่ะโอเคป่ะ
โอเค
ได้อยู่นะ
ได้ครับ
เฮ้ยผมว่าแบบ เฟี้ยวเลยอ่ะเอาจริงมากผมว่าเฟี้ยวนะ แบบ ได้อ่ะแล้วคิดว่า ทั้งหมดเนี้ยผมเสียไปกี่บาท
ทั้งหมดนี้ประมาณ1,100พี่
1,100เหรอ พี่เขาคิดว่า 1,100 นะครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่า ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอ
ฝากร้านหน่อยพี่อ่ะ
ขายเสื้อผ้ามือสองที่ เป็นเสื้อกีฬากับเสื้อยืดผู้หญิงครับ อยู่ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 8ครับผมร้าน
ก็คือขายเกี่ยวกับพวกเสื้อกีฬา
ครับ เสื้อบอล
เสื้อบอลด้วย
ครับ
ใครสนใจมาได้มันจะหาพี่เจอได้ตรงไหน
มาได้ครับ ก็มาเจอเลยที่ตรงนั้นกระโดดมา
เฮ้ยแต่ว่าพี่เขาดังอยู่นะถามหลายร้านก็รู้จักอยู่นะไม่นั้นผมหาไม่เจอเนี่ยโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ที่มาร่วมสนุกขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ถือว่าผมได้แบ่งปันให้เสื้อผ้าด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปแล้วครับพี่ยอดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่